ท่านนักลงทุนครับพบกันวันนี้นะครับวันพฤหัสบดีนะครับสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองวันนี้พบกับผมแบงค์ไพโรจน์สุนทรโชติครับ วันนี้ตลาดหุ้นไทยนะครับก็ส่วนใหญ่จะเคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบตลอดทั้งวันนะครับโดยเฉพาะภาคบ่ายโดยในช่วงเช้าที่ลงไปทำจุดต่ำสุดของวันนะครับ หนึ่งหกสี่ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ครับลบไป เก้าจุดศูนย์ห้า จุดด้วยกันล่าสุดนะครับ หนึ่งหกสี่หนึ่งจุดเจ็ดสอง นะครับลบไป เจ็ดจุดสามสี่ จุดด้วยกันมูลค่าการซื้อขายก็ค่อนข้างเบาบางครับ สองหมื่นแปดพัน กว่าล้านบาท อันดับหนึ่งนะครับวันนี้ธนาคารไทยพาณิชย์ครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผมลบไปบาทห้าสิบปตทครับสี่สิบแปดบาทลบลงไปยี่สิบห้าสตางค์ด้วยกันนะครับในช่วงนี้เราไปพูดคุยกับท่านแรกนะครับคุณเอกภาวินสุนทราภิชาตินะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะครับสวัสดีครับพี่อ๋องครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ตาครับ
ครับพี่อ๋องวันนี้ก็อย่างที่คุยกันตั้งแต่ช่วงเช้านะพี่อ๋องมองไว้หนึ่งหกสี่ศูนย์ กรอบล่างวันนี้ก็ลงไปแตะๆนิดนึงหลังจากนั้นก็
ครับ
rebound ขึ้นมาหน่อยแต่ volume ก็อย่างที่คุยกันเมื่อเช้านะพี่อ๋องนะไม่เยอะเท่าไหร่นะวันนี้เบาบางพอสมควรเป็นไงบ้างครับพี่อ๋อง
ครับก็อืม ไม่รู้พรุ่งนี้จะเบาบางมากกว่านี้หรือเปล่านะอืมครับ
อาจจะบางเฉียบ บางฝ่าวันนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
อืม
เหมือนก็อาจจะต่อเนื่องไปถึงไปถึงสี่วัน สัปดาห์หน้าที่หลายท่านก็อาจจะลายาวเลยนะฮะ
ครับ ลายาวไปเลย
อืมครับได้แบบควบสองอาทิตย์เลยนะฮะมันก็
ครับผม super weekend
ใช่ครับยาวๆไปที่ยาวๆนะฮะ
ครับ อ่าฮะ
ครับ อืม
อืม
มันก็เลยแบบตลาดมันก็
ก็
ก็จะเห็นว่ามันก็มันก็ ลงมาประมาณหนึ่งหกสี่ศูนย์แล้วก็เด้งมาหน่อยเห็นประมาณสัก
ครับ
เอ่อหนึ่งหก สี่ห้าประมาณเนี้ยนะครับอืมก็เป็น
ครับ อืม
เป็นภาพชะลอแต่วอลุ่มก็ไม่ไม่ค่อยมีนะฮะ
อืมอืม
เอ่อแล้ว
ครับ
ถ้าดูแบบ ตลาดหุ้นต่างประเทศก็ ก็ทรงๆนะฮะ
ทรงๆเหมือนกันใช่ไหมครับพี่
บวกบวก ลบลบแกว่งแคบๆนะครับ
อืมอืมอืม
ของเราก็อาจจะมีความกังวลบ้างจาก จากเรื่อง จากเรื่องปัจจัยการเมืองนะครับที่
ครับ
อาจจะสร้าง ความไม่มั่นใจขึ้นมานะครับก็คือเรื่องที่กกตเนี่ยมีการ
อือฮึ ครับ อืม
มีการ เลือกตั้งใหม่ใน จำนวนหกเขตมั้งแล้วก็อีกสองเขต
ครับ อือฮึ
นับคะแนนใหม่นะครับ
ครับ
ก็อาจจะทำให้กระตุ้นไอ้ตัวแรงขายออกมาแล้วก็
อืม
วอลลุ่มมันก็ไม่ค่อยมีอาจจะลงแบบก็ประมาณเนี้ยนะครับที่เห็น
ครับอืม
ซึ่งก็ ตอนนี้ให้ดูที่ประมาณประมาณกรอบล่าง หนึ่งหกสี่ศูนย์ หนึ่งหกสามแปดเนี่ยนะครับถ้า
ครับ
ถ้าจะย้อนขึ้นไปหากรอบบน อยู่ในโซนหนึ่งหก หกศูนย์ หนึ่งหกเจ็ดศูนย์นะครับก็
อือฮึ
ไม่ควรจะต่ำกว่านี้นะครับ
ครับ
ไม่ควรจะต่ำประมาณหนึ่งหกสามแปดถ้าถ้าต่ำกว่า ก็เท่ากับว่า จะลงมามาข้างล่างใหม่นะครับก็คือหนึ่งหกสองศูนย์
ครับ
หนึ่งหกสามศูนย์ประมาณนี้นะครับ
อืม ครับผม
แต่ก็มองเป็นโอกาสในในการซื้อเหมือนเดิมนะครับ
อือฮึ
อาจจะเป็นแบบ
ย่อลงก็เป็นโอกาสซื้อนะครับ
ครับ ครับย่อลงเป็นโอกาสในการซื้อก็ตลาดมันยัง
อืม ครับ
sideway อยู่นะครับก็คือ
อือฮึ
กรอบล่างสักหนึ่งหก มีสองแนวสำหรับกรอบล่างสำหรับ pattern sideway นะก็คือ
ครับ
หนึ่งหกสี่ศูนย์ก่อนตรงนี้นะครับแล้วก็ถัดไปก็คือในโซนหนึ่งหกสามศูนย์
ครับ
หนึ่งหกสองศูนย์นะพี่
หนึ่งหนึ่งหก
ส่วนกรอบบน
ครับ
ครับส่วนกรอบบนก็หนึ่ง หกหกศูนย์ หนึ่งหกเจ็ดศูนย์เนี่ยมันก็แกว่งอยู่ในอยู่ในโซนเนี่ยครับ
ครับผม
ไปสักระยะหนึ่งจนกว่า หรือที่เป็น ระลอกขึ้นก็คือมันอยู่ในขาขาขึ้นขึ้น B boy นะครับ
ครับ ครับ
มัน sideway นะฮะแต่ถ้าจบเนี่ยมันจะมีขาหนึ่งเป็น
อืม ครับ
C cat ปรับตัวขึ้นไปได้นะครับหาประมาณ
อือฮึ
บริเวณ หนึ่งพัน เจ็ดร้อย up นาทีประมาณหนึ่งมีพันเจ็ดก่อนแล้วก็ถัดไปประมาณแถวหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์
อืมได้เห็นพันเจ็ดก่อนใช่ไหม
ใช่ครับได้เห็นแต่ตอนนี้อาจจะ
ครับ
อาจจะแกว่ง sideway ไปสักพักหนึ่งนะฮะทั้งเดือนเมษาหรือว่าอาจจะต่อเนื่องถึงพฤษภาคมก็ได้ต้องรอ
อืมครับ เมษายนนี้ ครับ
อาจจะรอไปถึงว่าแบบรัฐบาลตั้งได้เมื่อไหร่อะไรเงี้ยนะครับความเชื่อมั่นกลับมาก่อน
อืม ครับผม
ตอนนี้ก็เป็นแบบอาจจะแกว่งในกรอบไปก่อนนะฮะสำหรับ
อ่า ครับบางท่านก็บอกว่าให้ลงสุดๆไปเลยพี่อ๋องเวลาหลังสงกรานต์แล้วจะได้ขึ้นขึ้นเต็มที่
ตัว ครับ ครับ
นี่
ก็เนี่ยก็ดีก็เป็นโอกาสในในการซื้อนะครับอืม
ครับ
ครับแต่เดี๋ยวคุณเที่ยวเที่ยวกันเพลินนะครับพี่ก็ไม่ได้อยู่ดูไม่ได้ขอซื้อไงพี่อืมครับ
ครับ
เดี๋ยวมัวแต่บินอยู่อะไรเงี้ยหรือไปเที่ยวอะไรเงี้ยฮะอืมครับ
อืม
เอาดูตลาดลงมาไม่ได้ซื้ออะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
ก็ถ้าเห็นก็ แดงๆก็เป็นโอกาสซื้อแล้วกันนะฮะสำหรับตัว
อืมค่อยๆเลือกนะค่อยๆเลือกนะพี่อ๋องซื้อเป็นไม้ๆไปครับผม
ครับ ใช่ครับ ครับใช่ครับผมครับ
อย่า อย่าผลีผลามอย่าผลีผลามอ่ะ
ครับผม
กรอบล่าง sideway พี่อ๋องก็บอกไว้ประมาณหนึ่งหกสี่ศูนย์ หนึ่งหกสามศูนย์ หนึ่งหกสองศูนย์ประมาณประมาณนี้นะครับผม
ครับใช่ครับ
ครับผมอ่ะก็เดี๋ยวลองมาลุ้นพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งพี่อ๋องนะลุ้นพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งว่าวอลลุ่มจะบางเฉียบเหมือนหมูสไลด์ที่พี่อ๋องบอกหรือเปล่า
ครับ
<laughs>
เออวันนี้ก็บ่ายแล้วที่ผมทั้งวันมันไม่สามหมื่นล้านนี่ สามหมื่นสี่หมื่นล้านเออครับผมครับ
อ่า ก็หลายๆท่านก็อาจจะอย่างที่พี่อ๋องบอกครับว่าหนึ่งเรื่องของความกังวลใจมันก็ยังไม่คลี่คลายเรื่องการคำนวณก็ยังไม่แน่นอนใช่ไหมครับว่าจะสูตรไหนแล้วก็ บดังเข้ามากับการต้องมีการเลือกตั้งใหม่บางเขตการนับคะแนนใหม่ในบางหน่วย
ใช่ครับผมครับ
อืม ครับ
ครับ
ก็ถ้าใครไม่มีก็อยากจะเคลียร์ตัวเองก็หยุดสามวันหรือต่อเนื่องไปสงกรานต์ เจ็ดแปด วันก็ช่วงนี้ก็รอดูคนอื่นเขาเล่นดีกว่านะพี่อ๋องนะรอดู
อืมครับผมครับ
รอดูคนอื่นก็พักๆไปจะได้ไปสูดอากาศบริสุทธิ์อย่างสบายอกสบายใจ
ครับผมครับ
ครับวันนี้ก็ เนี่ยโหพี่ลงมาช้ายังเห็นบางตัวเขียวๆบ่ายนี่มานี่ เอส ซี บี นำมาเลยตามด้วยปตท จี ซี นะแต่ก็มีตัวหนึ่งโอสถสภาก็ยังยืนได้นะพี่หยองนะโอสถสภาบวกขึ้นมาหนึ่งบาทด้วยกัน
ครับ ครับ
ยี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า เอามาดูหุ้นพี่อ๋องดีกว่าครับพี่อ๋องอัปเดตหุ้นพี่อ๋องนิดนึงครับ
ครับผม ก็ยังยังเป็นลักษณะการการซื้อถือได้นะครับอืมก็
ครับ ครับ
ก็เป็นปตท จี ซี นะครับก็ได้ตรงนี้แหละประมาณหกสิบแปด
ครับ อืม
หกสิบแปดนะครับ
ครับ
หกแปด หกเก้าได้นะครับยังได้อยู่
อือฮึ ครับ
ตัว ที ยู นะครับ ที ยู เนี่ย ก็ที่ลงมาอาจจะเป็น ในส่วนของผลการดำเนินงานในในไตรมาสหนึ่งที่มันเหมือนมันเป็น low season นะครับ
ครับ
เป็นแบบชะลอตัว แต่ก็มองว่าในไตรมาสหนึ่งเนี่ยมันจะเป็น bottom ของผลการดำเนินงานทั้งปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
หุ้นมันก็คงจะแกว่งลงมากรอบล่างเหมือนเดิม
อือฮึ
นะครับหาประมาณ สิบแปดบาทต้นๆนะครับเป็น sideway ใหม่ครั้งหนึ่งแต่ว่าภาพรวมก็ ยังมองจะปรับตัวขึ้นได้อยู่นะครับสำหรับ
ครับ
ตัวผลการดำเนินงานที่มันก็เป็นภาพฟื้นตัวเพียงแต่ว่าใน คิว หนึ่ง เนี่ยมันเหมือนมันเป็นเจอ low season นะครับ
ครับอืม
ราคาก็เลยอาจจะเหมือนแบบมีแรง take profit ลงมานะครับก็
ครับ
ใครมีอยู่ก็ยังมองว่ายังถือได้อยู่นะครับ
ครับ
ส่วนซื้อก็แถวเนี้ยหรือไม่ก็ประมาณสิบแปดบาทต้นๆนะครับใช้กรอบล่างกรอบเดิมที่
อือฮึละ ครับ
เราเคยซื้อไว้
อือฮึครับผม
นะครับ ก็ยัง สามารถถือได้นะครับ
ครับครับลงมาก็
ตัวที ยู ส่วน ตัวกลุ่มโรงกลั่นก็จริงก็ก็ได้อยู่นะอืมครับ
ครับ
อย่าง ไอ อาร์ พี ซี อย่างเงี้ยครับก็รับประมาณ ห้าจุด แปดห้า ห้าจุดแปด อย่างเงี้ยผมก็ว่าน่าจะได้อยู่
ครับ
นะฮะสำหรับไอ
อืม
อาร์ พี ซี ตัว ตัวไก่ตัวหมูนะครับก็ที่อัปเดตไปช่วงเช้าก็
ครับ
เอ่อ จี เอฟ พี ที นะครับ ก็รับแถวนี้แหละประมาณ สิบสี่ สิบสี่ ห้า สิบสี่ หก ถ้าใครซื้อไปแล้วก็ถือได้นะครับ
ครับ
ต่ำกว่า สิบสี่ บาท cut loss ตัว
ครับ
ที เอฟ จี นะครับก็ สามจุดหนึ่งศูนย์ รับได้นะครับแล้วก็ต่ำกว่า สาม บาท cut loss นะครับ
ครับ
สองตัวนี้ต้องมีต้องมี cut loss เนี่ยเพราะว่าเหมือนกับว่า bid offer มันบางทีมันไม่ค่อยเยอะนะครับแล้วมันเป็นหุ้นแบบ
อือฮึครับ
ไซส์กลางๆนะครับอาจจะแบบ
อืม
ลงอาจจะลงได้เยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยเราต้องมีจุด cut loss เพื่อ จำกัดความเสี่ยงนะครับ
ครับ
ก็ ส่วน ไอ วี แอล นะครับก็ใช้ สี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับถ้าไม่ต่ำกว่าก็มอง ยังมีโมเมนตัมในการปรับตัวขึ้นมาได้นะครับถ้ามีอยู่นะสำหรับคนที่มีอยู่ก็ ไม่ต่ำกว่า สี่สิบเจ็ดจุดห้า ยังถือได้นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นหุ้นที่ ดูดูหรือว่า แนะนำอยู่นะครับ
อือฮึ
ที่น่าสนใจนะครับ
ครับ
อ่ะหมดแล้วครับพี่
มี ครับพี่หยองมีเขาบอกว่าเอ่อหมูไก่ดีแล้ว บี อาร์ เป็นไงบ้าง
บี อาร์ เนี่ยไม่รู้เป็ดไงไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ราคาเป็ดมันขึ้นหรือเปล่าไงเออเป็นราคาราคาไก่ราคาหมูไง
ราคาไก่ ครับ
เออครับแล้ว บี อาร์ นี่ ไม่ได้ตามนานเหมือนกันนะ
ครับผม
บี อาร์ นะครับอืมก็
สามจุดแปดสอง
ถ้าดูใช้สัญญาณก็ยัง ยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยเห็นนะ
ยังไม่ค่อยเห็นใช่ไหมครับผม
อืมครับ ยังไม่ค่อยเห็นคือมันยัง เหมือนมันยังไม่ฟื้นตัวครับ
ครับผม
การดีดตัวขึ้นมามันยังติดแถวบริเวณ เส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นอยู่เลยเพราะฉะนั้นก็อาจจะ อาจจะหันไปกินเอ่อพวกไก่ หมู
ครับ
หรือว่าทูน่าก่อนละกัน
อืมอืม
นะฮะ อืมครับผม
ยกเว้นเป็ดเป็ดรอไปก่อนนะ อ่า
เออครับผมเป็ดรอก่อนครับ
ครับผม อ่าหมูไก่ทูน่าอ่า
ครับใช่ครับพี่
ครับผมอ่าส่วนซีรีส์ เอ็ม นะครับพี่หยอง
ซี ดี เอ็ม ถ้าใครมีลองอยู่ก็ให้ดูแนวเดิมครับหนึ่งศูนย์แปดสามถ้า ก็ไม่ต่ำกว่าก็ยังยังถือได้อยู่นะครับ
ครับ
ก็ตั้ง ตั้ง stop order ไปเลยก็ได้ก็คือ หนึ่งศูนย์แปดสามถ้าต่ำกว่าก็ให้ระบบมันขายให้นะครับ
ครับ
ก็ยังใช้แนวเดิมหนึ่งศูนย์แปดสามนะครับถ้าต่ำกว่า มันมีโอกาสว่า มันจะลงมาฐานเดิมก็คือในโซน หนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ด หนึ่งศูนย์แปดศูนย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
เราก็ออกมาก่อนนะครับเพื่อให้มัน ขาดทุนไม่เยอะนะครับเพื่อจะได้เอาคืนทีหลังง่ายๆเพราะว่า
ครับ อือฮึ
ต้นทุนที่แนะนำไปก็คือในโซนประมาณหนึ่งศูนย์แปดห้า หนึ่งศูนย์แปดเจ็ดอย่างเงี้ยก็จะเสียหายไม่ ไม่ค่อยเยอะนะครับ
ครับผม
แต่ถ้ายังยังไม่ต่ำกว่าก็ยังยังถือได้อยู่นะครับ
ครับ
ก็คือง่ายๆเลยก็คือตั้ง ไอ้ตัว stop order ไว้นะครับ
ครับครับ
สำหรับตัว ซีรีส์ M นะครับ
ซีรีส์ เอ็ม ทองคำนิดนึงครับพี่อ๋องเป็นไงบ้าง
ใช่ ทองคำนะครับทองคำ ทองคำเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ ตอนนี้ขึ้นอยู่กับประเด็น Brexit เป็นหลักนะฮะคือเพราะมันจะทำให้ไอ้ตัวค่าเงินของ
อือฮึ
ยูโรของเงินปอนด์เทียบกับเงินดอลลาร์เนี่ยมันมัน แข็งแข็งอ่อนๆกลับไปมาเพราะว่า
ครับ
Brexit มันยังไม่ชัดเจนนะครับมันก็เลยสะท้อนไอ้ตัวทองคำเนี่ยมันยังยื้อยื้อยักยักอยู่นะครับอืม
ครับ ครับ อืม
แต่ถ้ามองตาม ตามตอนนี้ก็คือยังยังเป็นภาพ short อยู่นะครับก็คือ
ครับ
ถ้ามันยังไม่สูงกว่าบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญนะครับก็ยังเป็น short อยู่ก็เปิดเหมือนแนวเดิมมันก็คือในโซนหนึ่งสามศูนย์ห้านะครับ
ครับ ไม่สูงกว่าหนึ่งสาม
หนึ่ง
หนึ่งศูนย์ยังเป็น short อยู่นะ
ใช่ครับหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ไม่สูงไม่สูงกว่ายังเป็น
ไม่สูงกว่าครับ
short แล้วก็เปิด ก็คือแถวประมาณสักหนึ่งสามศูนย์ห้าครับเพราะมันจะขาดทุนไม่เยอะ
อืม ครับ อืม ได้
ครับด้านล่างมีที่ประมาณ
อ่า
ในโซนประมาณหนึ่งสองแปดห้า
หนึ่งสองแปด
หนึ่งสองเก้าศูนย์
หนึ่งสองแปดห้าหนึ่งศูนย์เก้าสองเก้าศูนย์ใช่ไหมครับผม
ครับใช่ครับ
อ่าอ่ะโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันอีกวันนะครับพี่อ๋องตลาดหุ้นไทยวันสุดท้ายก่อนที่จะหยุดยาวว่าจะเป็นยังไงจะวอลลุ่มจะบางเฉียบแบบที่พี่อ๋องบอกหรือไม่
ครับ ครับ
วันนี้ขอบพระคุณนะครับพี่อ๋องครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ นั่นก็เป็นคุณเอกภาวินสุนทราภิชาตินะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะครับผม อ่าก็ พี่อ๋องก็มองว่านะครับกรอบบนก็ประมาณหนึ่งหก หกศูนย์ หนึ่งหกเจ็ดศูนย์นะครับ ส่วนกรอบล่างก็ประมาณหนึ่งหกสี่ศูนย์ หนึ่งหกสามศูนย์ แต่ว่าก็ไม่ควรที่จะต่ำกว่าหนึ่ง หกสามแปดนะครับ วันนี้ก็ดูท่าทางแล้วมูลค่าการซื้อขายก็ไม่น่าที่จะ หนาแน่นเท่าไหร่นะครับ สองหมื่นเก้าพัน กว่าประมาณ สามหมื่น ต้นๆนะครับผม ครับพี่หยองก็มาอัปเดตครับเรื่องของ ที ยู นะครับ แล้วก็ไก่นะครับ จี เอฟ พี ที แล้วก็ ที เอฟ จี เป็นต้นนะครับผมเอาละครับ เดี๋ยวในช่วงนี้มีอีกท่านหนึ่งพร้อม